เอออ้าว
อ่าเร็ว
Happy birthday
to you
เออตายลูก Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไอเจ๊
โบโบนัสไม่ร้องเพลงไม่ให้เป่าเอาแล้ว
เอ อร้องเพลง
เอาเร็วร้องดังๆเร็ว Happy birthday to you ดังๆ
Day to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อยู่
เอาอธิ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานเร็ว
เอาอธิษฐาน
ขออะไรเร็ว
ขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรง
แล้วอะไรอีก
แล้วอะไรอีก เดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า
ขอให้เราไปได้เกรดสี่
เอาแล้วขออะไร
ขอให้ ขอให้น้ำได้หาย
เดี๋ยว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 ขอให้ผมด้วย
ขอให้กลุ่มสุขภาพแข็งแรงกับมาม่า
เออให้มาโชคดีด้วยให้ผมโชคดีด้วย
ให้อาม่าโชคดี
ถูกหวยอีก
ถูกหวย
เออ
น้ำเพชรเขียนออกเก้าเก้าเลย
เอ้ย